กลับอุบลทั้งที มีรึจะพลาดกุ้งเต้นพัทยาจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพาไปเลาะหากินจ้าพี่น้องจ้า <laughs> ช่วงนี้สาวปลาก็บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปได้ลงคลิปเนาะจ้า เพราะว่าเดินทางนั่นนะแม่จ้าพี่น้อง กลับมาอุบลเนาะจ้า แล้วก็กลับกับลูกสองคนจ้า <laughs> แฟนเพิ่นบ่ได้กลับนำเนาะจ้า เพิ่นไปเฮ็ดงานจ้า ติดภารกิจของเพิ่นเนาะพี่น้อง สาวปลาก็เลยตะลุยกลับกับน้องเปียโนน้อยจ้า มามื้อนี้สาวปลาสิพาไปกินก้อยกุ้งเต้นอยู่พัทยาน้อยจ้าพี่น้องจ้า อยู่เขื่อนสิรินธรเนาะจ้า มาพร้อมครอบครัวจ้า มาพร้อมลูกหลานจ้า อันนี้สิเป็นอีแม่สาวปลาเนาะจ้า แล้วก็สิมาพร้อมกับป้าจ้า แล้วก็สิเป็นอีพ่อจ้าพี่น้องจ้า เราก็สั่งอาหารกันเนาะจ้าพี่น้อง มาเปลี่ยนบรรยากาศ มาเอาบรรยากาศพักผ่อนเนาะจ้า สบายใจชิลๆเลยจ้า สั่งอาหารมามีรึจะพลาดตำบักหุ่งจ้า ไปอยู่ไสก็ขาดบ่ได้ก็แม่นตำบักหุ่ง นี่จ้า เดอะเบสของเดอะเบสจ้าพี่น้องจ้า แทนแทน <laughs> เปิดดนบ่ได้พี่น้อง มันเต้นออกเบิด ต้องฟ้าวเปิดฟ้าวปิดฟ้าวงมไว้คือเก่าจ้ะพี่น้อง ต้องเขย่าเด้จ้ะพี่น้อง เขย่าให้มันเหย้าจักหน่อยเนาะจ้ะ เหย้า สิว่า what เหย้าอีกละจ้ะพี่น้อง เหย้าก็คือเมื่อยคือล้าอยู่ <laughs> เว้าถืกบ่ล่ะพี่น้อง เหย้าก็คือเหย้านั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า มาสาวปลาพามาซิมเบิ่งติล่ะพี่น้อง ขนาดว่ามันเหย้าแล้วมันก็ยังเต้นออกจ้ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งผักกับก็คือป๊าดพี่น้อง ซดเข้าคำใหญ่ๆ แซ่บอีหลี กุ้งก็คือกุ้งแบบสดๆ ตักขึ้นจากน้ำเดี๋ยวนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง อันที่สาวปลามาฮอดสาวปลาถ่ายเบิ่งเลย ตอนเขาเจ้าไปตักกุ้งเนาะจ้ะ <laughs> สาบอกตากล้องว่าหันไปทางพุ้น หันไปทางพุ้น ว่าซั่นว่า สาวปลาก็ฟ้าวเก็บกินอยู่สาดจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> จั่งใดตากล้องหันกลับมาอีกคือเก่า โอ้ย เป็นตาหน่ายเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งบรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้สิเป็นน้องสาวเด้อจ้ะ เบิ่ง เพิ่นก็สิมีเครื่องเล่นเด็กน้อยพร้อมจ้ะ สาวเปียโนน้อยก็บ่ได้ออกจากข้างตากับยายจ้ะ ลาวย้านหลานลาวตกน้ำพี่น้อง มากินเมนูโปรดน้องเปียโนจ้า ป๊าด สาวปลาซื้อดักแด้ทอด ดักแด้คั่วให้จั่งใดกินเอา กินเอาจ้ะพี่น้อง ทีแรก อันนี้เริ่มสิอิ่มละจ้ะ ลาวนี่ ลาวเริ่มอยากล้าอยากลอยละจ้ะ สาวปลาถ่ายบ่ทันตอนลาวกิน ลืมคิดพ้อถ่าย ป๊าด ยัดเอา ยัดเอาจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งของเด็ก ของเล่นเด็กน้อยจ้ะพี่น้อง <laughs> ตาก็บ่ได้ออกจากข้างหลานจ้ะ ตากับยายก็คือรับบทเป็นพระพี่เลี้ยง <laughs> เบิ่งจ้ะพี่น้อง ม่วนหลายเด็กน้อยจ้ะ ขนาดมื้อนี้มาบ่ครบแก๊งเด้จ้ะ มื้อนี้น้องพิมพ์บ่มา เอื้อยใหญ่สุดเนาะจ้ะ บ่มานำค่ะ ยังแบบหัวจะปวดจ้ะ ไมเกรนขึ้น แต่สองคนนี่ก็พออยากฮาก <laughs> ดื้อคักดื้อแน่ บ่ได้อยู่ซื่อๆ จ้ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ทีแรกลูกสาวปลามาเฮ็ดกลัวๆ เพิ่นว่า เห็นเอื้อยหมุ่นแล้วจั่งใดจั่งหมุ่นไวๆ จ้ะพี่น้อง <laughs> สาวปลากะเทิงให้เล่นนำ เทิงรอป้อนข้าวนำจ้ะพี่น้องจ้ะ กินข้าวเบิดบักหลาย น้องเปียโนน้อยจ้ะ ม่วนหมู่ม่วนพวกคักจ้ะพี่น้อง ออกจากพัทยาน้อยเราก็ต่อด้วยไปไหว้พระทำบุญกันจ้ะพี่น้อง นานๆ ทีจะได้กลับบ้านนะจ๊ะ กะมีโอกาสได้มากะให้มันอยู่แบบหายคึดฮอดคึดถึงจ้ะพี่น้องจ๋า เอ้า เบิ่งสมุนบ่ใส่เกิบจักคนจ้ะพี่น้อง แล่นอ้อมอยู่ <laughs> เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวปลาก็เอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้อนน้องเนาะจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดแชร์แหน่เด้อจ้า